คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 22 กันยายน เข้าใจความจริง ลูกาบทที่ 20 ข้อ 44 ในเมื่อดาวิดยังเรียกท่านว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วท่านจะเป็นเพียงเชื้อสายของดาวิดได้อย่างไร อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ลูกาบทที่ 20 ข้อ 41 ถึง 44
พวกคนยิวไม่เข้าใจว่าพระเจ้าจะเป็นลูกหลานของดาวิดได้อย่างไร พระเยซูจึงอธิบายข้อพระคัมภีร์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนี้ โดยสำแดงว่าความจริงว่าพระคริสต์คือพระเจ้าที่ทรงบังเกิดในกายของมนุษย์ การที่พระเยซูเป็นเชื้อสายของดาวิด แต่ก็ยังเป็นพระเจ้าของดาวิดได้นั้นจึงเป็นจริง เป็นความจริงที่พระเยซูทรงเป็นลูกหลานของดาวิด และเป็นความจริงเช่นกันที่พระคริสต์เป็นพระเจ้าของดาวิด นั่นแสดงว่าพระคริสต์เป็นพระเจ้า อย่างไรก็ตาม พระคริสต์ไม่ได้เป็นแค่ลูกหลานของดาวิดเท่านั้น และไม่ได้เป็นแค่พระเจ้าของดาวิดเท่านั้นเช่นกัน พระเยซูไม่ได้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง พระเยซูทรงเป็นทั้งสองอย่าง นี่คือความจริงที่เกิดจากการนำความจริงของพระคัมภีร์ข้ออื่นๆ ที่สอดคล้องมารวมกัน พระคัมภีร์เป็นความจริงเสมอในทุกข้อทุกตอน หากเราไม่นำความจริงที่สอดคล้องกันมาพิจารณาร่วมกัน เราก็จะตีความพระคัมภีร์ผิดได้ ซึ่งการตีความผิดนั้นทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพี่น้องในความเชื่อ บางคนกล่าวว่าทุกๆสิ่งต้องโดยพระคุณเท่านั้น แต่บางคนก็บอกว่าถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว เราจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลย แต่พระคัมภีร์บอกเราว่าเราจำเป็นต้องมีทั้งพระคุณและความเชื่อ เราต้องมีทั้งสองอย่าง ไม่ได้มีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เรื่องของความเชื่อและการกระทำก็เหมือนกัน ต้องมีทั้งสองอย่างถึงจะเกิดผล เรื่องอื่นๆก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน บางครั้งเราตีความผิด ก็เพราะว่าเราเอียงไปทางความจริงด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป คริสเตียนหลายคนอาจกังวลว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราคิดและทำถูกตามพระคัมภีร์ ถ้าเราแสวงหาพระเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ และมีเป้าหมายเดียวที่ชัดเจน พระเจ้าก็จะเปิดเผยสำแดงสิ่งต่างๆให้เรารู้แน่นอนว่า เรามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง กล่าวได้อีกคือ มีสิ่งเดียวที่เราต้องทำ คือการจดจ่อที่พระเจ้าด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ด้วยความจริงใจจริงๆ แล้วพระองค์ทรงสัญญาว่าจะบอกเราเองว่าเราพลาดตรงไหน ถ้าหัวใจของเราอยู่ที่พระเจ้าเสมอ เราไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะทำอะไรผิด แต่ถ้าหัวใจของเราไม่ได้อยู่ที่พระเจ้า หรือเราเลือกที่จะจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง หรือด้วยปัญญาของโลก เราก็ควรจะกลัวว่าเรากำลังเดินอยู่ในทางของพระเจ้าหรือไม่ ให้เราแสวงหาพระเจ้าด้วยความจริงใจ และไม่สองจิตสองใจ
เมื่อใช้เวลาศึกษาและใคร่ครวญพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอ เราจะไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้น พระองค์จะทรงช่วยเราให้เราได้รับการสำแดงจากพระวจนะของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอเปิดเผยให้ลูกเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้า ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ และขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำลูกในการอ่านและใคร่ครวญ ขออย่าให้ลูกตีความถ้อยคำของพระองค์ผิดเพี้ยนไป ลูกเชื่อว่า เมื่อลูกจริงใจ พระเจ้าจะทรงสำแดงสิ่งที่ถูกต้องให้ลูกเห็น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน